สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีติดตั้งแอปเพิ่มเติมบน กล่อง Mi Stick TV นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแอปที่ติดตั้งเพิ่มเติมไป นะครับ แล้วก็จะมีแอป Google Map แล้วก็ตัวแอปดู หนังออนไลน์ไปอีกสักสองแอปนะครับ เพื่อให้เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนเอาไปลองติดตั้งดู นะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็ มีอุปกรณ์มือถือนะครับ อีกหนึ่งเครื่อง หรือว่าถ้ามีโน้ตบุ๊กหรือว่าคอม พี ซี นะครับ ก็สามารถใช้ ประกอบด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าแอปที่เราโหลดมานั้นต้องเป็นแอปที่เป็นนามสกุล .apk นะครับ นามสกุลแบบนี้เดี๋ยวให้ดู อ่าเห็นไหมฮะด้านล่างสุดเลยนะฮะอ่าตัวนี้ตัวนี้นามสกุล .apk ก็คือตัวแอปเพิ่มเติมที่มาติดตั้งในตัวกล่อง Android นะครับของ Mi Stick นั่นเองนะครับอ่ะ ขั้นตอนนะครับ เริ่มเลยตั้งแต่แรกนะครับ หน้านี้ นะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ อันที่หนึ่งก็จะเป็นตัว ที วี File Commander นะครับ อันที่สองก็จะเป็น Slide Load Latcher นะครับ ขั้นตอนให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาที่ตรงนี้เลย แอปพลิเคชันด้านซ้ายมือนะครับ เข้าไป นะครับ แล้วเลือกมาที่คำว่าโหลดเพิ่มเติม โหลดแอปเพิ่มเติม นะครับ มานี้ คลิกเข้าไป แล้วรอสักครู่ เนี่ยมันจะมีคำว่าค้นหาด้านบนนะครับ อ่าโอเคนะครับ จากนั้น ให้เราค้นหาคำว่า นี่มาแล้วนะครับ ไฟล์ F I L E นะครับ นี่อันนี้อันแรกเลยนะครับ เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ไฟล์ Commander แล้วก็โอเคเข้าไป แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตั้งด้านตรงนี้ นะครับ เนี่ยตรงฝั่งนั้นเลย เราก็ติดตั้งเข้าไป นะครับ จากนั้น อันที่สอง นะครับ อันที่สองชื่อว่า เดี๋ยวลบก่อนนะครับ ชื่อว่า Slide Load นะครับ นั่นมาแล้วพิมพ์แค่ว่าตัว S มันก็ขึ้นมาแล้ว นะครับนี่ อันแรกเลย Slide Load Lecture นะครับก็ทำการคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการติดตั้ง นะครับอันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วแหละนะครับโอเคอ่ะ ขั้นตอนต่อไปกด Home เลยครับ มาแล้วก็จะมีสองตัว นะครับ นี่ File Commander อันที่หนึ่งแล้วก็ตัว Slide Load Lecture นะครับอันที่สอง เพราะว่าถ้ามีแค่ตัวนี้ตัวที่สองไม่มีก็จะไม่สามารถที่จะดูแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งมามาได้นะครับอ่ะ ขั้นตอนต่อไป นะครับไปที่ File Commander เลยเปิดขึ้นมา อ่าโอเคนะครับอันนี้เขาจะบอกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์และมือถือจะต้องอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับก็คือ ตัวทีวีตัวเนี้ยตัว Mi Stick มันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้าน นะครับเราก็มือถือก็เช่นกันก็เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านเหมือนกัน นะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กอันนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กด้วย นะครับเพราะว่ามันจะง่าย ต่อการสะดวกจริงๆเอาโน้ตบุ๊กเนี่ย โน้ตบุ๊กโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนก็ได้ นะครับ เนี่ยผมโหลดแอปมาแล้ว เห็นไหมครับแอป สองอัน B Movie กับ Google Map นะครับอ่ะ ขั้นตอนต่อไป ให้เราเปิด ตรงนี้มันจะมีคำว่าปิดอยู่เห็นไหม เลื่อนลงมาเลยอันนี้นะครับ กดคำว่าเปิดไปนะครับอ่า มันก็จะขึ้น ไอ พี address นะครับให้เรา เอามาใส่ที่มือถือของเรา นะครับเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาอันใดอันหนึ่ง นะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลย นะครับหนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท สามหก โคลอน พันสอง โอเคเข้าไป นะครับอ่ะมาแล้ว มันก็จะมาประมาณนี้ นะครับขั้นตอนต่อไปให้เรามาที่ปุ่มสามขีดบนนะครับเลือกเป็น เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันเดสก์ท็อปเนี่ยเว็บไซต์ เดสก์ท็อปนะครับ โอเคอ่ะเรียบร้อย นะครับอันนี้สำหรับมือถือนะครับโน้ตบุ๊กก็เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้โน้ตบุ๊กก็เหมือนกันนะครับพิมพ์ไปเลย หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด หนึ่ง สามหก colon พันสอง แล้วก็ enter นะครับมันจะขึ้นหน้านี้มาเหมือนกันอ่าโอเคจากนั้น ให้เราเลือกนะครับเลือกมาที่ตรงนี้นี่นี่ พื้นที่นะครับด้านซ้ายมือเลย แล้วมันจะขึ้นคำว่าเออมันก็จะมีรายละเอียดมาแบบนี้ นะครับ ให้เราอันนี้ผมดาวน์โหลดแอปมาแล้ว นะครับ ก็คือแอปตัวนี้ สองตัวนี้ก็จะเป็น Google Map นะครับ แล้วก็แอป Movie อ่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราคลิกตรงนี้ มันจะมีคำว่าอัปโหลดไฟล์เนี่ยเนี่ยตรงนี้ นะครับ คลิกไปเลย แล้วก็มันจะขึ้นคำว่า select file ให้เราเลือกไป จอ desktop นะครับ นี่ไฟล์แอป APK เราก็เลือกไปทั้งสองแอปเลยก็ได้นะครับ Ctrl A ไปเลย จากนั้นเลือก Open แล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับ กดอัปโหลดเลย อ่ารอ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเค จากนั้นเรามาดูที่ตัว ทีวีของเรานะครับ กด back ก็ได้นะครับ back ก็ไปคืน back ไปเลย อ่ะมาแล้วนะครับ หน้านี้ ส่วนในมือถือนะครับ ก็ทำ เดียวกันกับตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็คือถ้าเรามีแอปพลิเคชันอยู่ในมือถืออยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้คอมก็ได้ นะครับ เราก็มาที่ไฟล์ตัวนี้ เนี่ยข้อมูล ปึ๊บ มันก็จะมีแบบนี้เลยให้เรา นะครับ นี่เราก็เลือกตรงมุมขวาบนนะครับ อัปโหลดไฟล์ตรงนี้ นะครับ ขั้นตอนเดียวกันเลย นะครับ มันก็จะขึ้นมานี่ให้เราเลือก นะครับ ไฟล์อัปโหลดเราก็ select ไปนะครับ ถ้ามีไฟล์ที่เป็นโปรแกรมของเรานะครับ โอเคครับอ่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราไปที่คำว่า พื้นที่การจัดเก็บนะครับ เลื่อนลงมา คลิกเข้าไป มาแล้ว เลื่อนลงมาสุดด้านล่างสุดเลย นะครับฮะมาแล้วก็จะมี Google Map แล้วก็ตัว V เดี๋ยวผมติดตั้ง Google Map ก่อนนะครับ คลิกโอเคเข้าไป ปุ่มตรงกลางนี่แหละนะครับ มันก็จะทำการติดตั้ง นะครับ ก็เลื่อนลงมา มุมขวาล่างนะครับ มุมขวาล่างอ่ะติดตั้ง ก็รอ รอสักครู่นะครับ อ่ะเสร็จสิ้นนะครับมันมันจะขึ้นมาว่าเสร็จสิ้นกับเปิดนะครับเรากดเสร็จสิ้นไปก่อน นะครับอ่ะโอเคนะครับอันที่สอง เดี๋ยวเรากด Home ดู ว่า Google Map มาหรือยังเราก็ไปที่ตัว Lecture ไฟล์ Lecture นะครับตัวนั้น Slide Load Lecture มาแล้ว Google Map นะครับตัวนี้นี่ นะครับอ่ะ อันต่อไป ตัวแอปดูหนังบ้างนะครับ เลื่อนลงมาสุดเลยแล้วก็เลือกแอปดูหนังนะครับอ่ะ ติดตั้งไปเลย แล้วก็เลือกมาที่คำว่าติดตั้งมุมขวาล่างนะครับ อ่าติดตั้งเสร็จแล้วเสร็จสิ้นไป แล้วย้อนกลับกด Home เลยนะครับย้อนกลับไปดู Lecture ของเรา นานมาแล้ว วี เอ็ม Movie นะครับมาอีกตัว อ่ะโอเคนะครับสังเกตนิดนึงนะครับพื้นที่การจะเก็บของเราอ่ะมันจะมีอยู่ พื้นที่ว่าง สามจุดสี่ กิกจาก สี่จุดเก้า นะครับโดยตัว Mi Stick นั้นมัน ห้าจุดสอง กิกะไบต์นะครับเราต้องดูด้วยว่าเราอัดไปเท่าไหร่ นะครับบางแอปที่ลงไปแล้วก็ใช้ไม่ได้ก็ถอนออกเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูวิธีการถอนแบบ ละเอียดนิดหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมานี่ให้ดูโอเคนะครับอันนี้ก็คือวิธีการติดตั้งแอปเพิ่มเติม ให้เราโหลดมาก่อนนะครับเราก็ ติดตั้ง ตัว แอป APK เข้าไป นะครับอ่ะถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ